เอ้าป๋าสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับนี่โอ้ วันนี้ก็ มาถึงแล้วครับนี่ บินมาจาก ประเทศโคราชครับ มาไกลเลย พี่น้อง เอาฝาข้างมาส่งอู่ชัยใหญ่ครับ รอช่างแก้วไปเอาให้ไม่ได้เอาทุกทีครับ ใจร้อนครับใจร้อนจัดเองเลย สุดจัดครับ เปิดท้ายไหม เปิดท้ายรูดลงเลย ไม่เป็นไรหรอก เปิดเลย
แบบนั้นก็ คือไงเลยเป็นยังก็
นั่นแหละถอยวะเออ นั่นแหละ นี่ครับ
เอาพาป้าไอ้สุด
ตรง ฮะ
อ๋ออันนี้
สี่อันนี้ เพื่อรถไอ้ โอแกน้ำ งานก็เยอะเต็มหมูเหมือนเดิมครับ อู้คันนี้ทำสีแล้วครับนี่ สวยครับ บัตรสีรถเจ้าของเฮ็ดเหลี่ยมดำปึ๊ด บัตรสีรถผู้อื่นนะ ก็กระเลือดเนี่ยนี่ครับผลงานอู่ครับก็จะประมาณนี้ครับ สีรถตัวเองนี่เงากิ๊บครับ สวยครับสวย
เดินหนาไปเลย
จอดได้ป่ะ
ไปเลยเดี๋ยวไม่ต้องยก เดี๋ยวกันเอาเลย
ฮะ
ดูก็เลยไม่ใช่ขั้นไหน
ให้ของผมแหละ เดี๋ยวลงเดี๋ยวปีนมังก่อนเบิ้งมามันใส่เดี๋ยวบ่นี่ ช่างแก้วเก็บของลงก่อนครับ ก็นี่ครับคันนี้ต่อหลังผมนะครับแต่จะเสร็จแล้วเนื่องจากว่าเขามีฝาข้างครับแต่ของผม มันยาว หน่อยมันก็เลยไม่มีฝาข้างครับก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาก็เดี๋ยวให้ช่างแก้วเร่งมือให้ ไม่รอแล้วครับ ไม่ไหว ที่เร่งก็ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าผมไม่มีรถวิ่งครับ ไม่มีรถวิ่ง ก็เลย ขอเร่งมือให้หน่อยเนาะว่า จอดประมาณ40วันแล้วครับตัวนี้ ประมาณ40วันแล้ว ก็โดนเติบครับโดนพอสมควร นี่
เดินหน้าไปหรอก
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินหน้าก่อนเนาะครับพี่นะฝาก
ถ่ายก่อนก็ได้ครับผม
นะ คือแน่เราไปเดินหน้าก่อน เดี๋ยวฝากกล้องไว้กับช่างแก้วครับอย่าสั่นดิอย่าสั่น
ดีดีครับดีครับ
ทันเนาะ โอ้ยไม่ต้องยกเลยเนาะ
ไม่ต้องยกเลย
ไม่ต้องยกเลยโอ้แห้งขนาดนั้น
แห้ง
โอ้ช่างแก้วไม่ต้องยกเลยครับนี่แก้วเนาะ ปีนมันใส่ได้บ่กระดูกงูนี่ ปีนมัน แท่นไหม นี่ครับ จัดให้แล้วครับ โอ้ ได้ปะ มันต้องกดหน่อยบ่ แต่งบ่
แทงเอา เวลามันเหยียบร่อนมันแทงเอา
แน่นอน ใส่ขั้นของผมเลย
ฮะ
ใส่ลอง
ไม่ใส่สิวิขั้นนี่
ไปจับใส่เบิ่งมันคือบ่เอาไปอีกอันนึง เดี๋ยวจะไปเทียบดูครับว่ามันจะสวยไหม ช่างจับให้หน่อยครับเดี๋ยวผมจะเทียบดูมันสวยไหม FC ใส่รอนกับไม่ใส่รอนอันไหนสวยครับ นี่ ใส่งามบ่งามเลยเนาะ งามดีเลย
แล้ว
ใส่ ผมว่าใส่มันจะ สวยกว่าครับ ไม่ใส่ไม่สวยครับ
นี่มันเป็นร่อนนะนี่ถ้าเป็นร่อน แต่มันกว้างก็เนี่ยใส่ดูก็งาม
ผมมักช่วงนี้นะ
ว่าอ๋อแม่นี่น้องก็
การเอาออกมันก็งามคนละอย่างอ่ะ ใส่หลังบ่ ตัวนี้ใส่ที่หลังเนาะ
ไปที่หลัง
ต้องประกอบเองกันเนาะ
ครับผม
เออเดี๋ยวผมมาเบิ่งกันกันเลย เออประกอบนู่นนี่ก่อนนู่นมาละ
ยังไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ
คันนั้นก็บอกคันบ่เห็นผมมากก็ใส่เลย เออ แต่เราต้องเชื่อมเต็มมันเนาะนู่นนี่
แล้วได้มาเอาเต็มก็ได้
เอาเต็มเนี่ยว่าคันเชื่อมบ่เต็มก็บ่อยากใส่หรอกเพราะผมบ่โป้นะคันโป้แล้วมันมักแตก สีโป้มันจับบ่อยู่ตรงเนี่ยมันมักแตก
จริงแต่แถวนี้เขาเฮ็ดสีผมว่าเขาใส่สีโป่ มัน ไปเบาเลยไปว่าเขาเนาะ เปลี่ยนอะไรกันปากกลางรู้แตกเลย กาวเขาดูดเลย เปลี่ยนเป็นสีโป่
นี่ครับ ต่อเสร็จแล้วครับอันนี้เสา35มั้ง
ตามหา
เสาใหญ่ครับของผม30พอครับรถกระป๋องครับ จัดให้เลยเด้อ
ครับผม
โทรบอกสแกแล้วสแกมาบอกช่างแก้วเลยว่าท่าน นี่ครับของเราอยู่ข้างในครับ อันนี้ต่อแป๊บเดียวเองครับจะเสร็จแล้ว นี่ของผมก็สนิมเริ่มขึ้นแล้วครับนานแล้ว เนาะ ยังไม่ได้ ทำสักทีครับ วันนี้ก็เร่งแล้วครับมาเร่งแล้วมาเร่งช่างแก้วแล้ว งานก็สวยงามครับ สวยงามเลย จัดว่าเด็ดครับบอกเลย ก็แต่ละอูก็ ต่างแตกต่างกันไปครับนานาเนาะ แล้วแต่ใครชอบอูไหน สเปคไหน อู้ เอาเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็กระบะของเรานะครับเนาะกระบะของเจ้าสมอเงินเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปครับว่าจะแต่งสเต็ปไหนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ